สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนสลับค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นหมู่บ้าน เอ ซี House อยู่สายไหม ห้าสิบแปด เรานี่เองค่ะ บริเวณนี้เป็นประตูทางเข้าหน้าบ้านลูกค้า ประตูทางเข้าหน้าบ้านลูกค้าเป็นกระจกอลูมิเนียมแบบบานเลื่อนสลับ สามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา ลูกค้าต้องการติดตั้งเหล็กดัดแบบเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา การใช้งานนะคะ เราจะเลื่อนไปทีละช่องแบบนี้ เราจะเปิดเลื่อนไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดประตูกระจกทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ เราปิดเหล็กดัดไปแบบนี้ มีอุปกรณ์ล็อกให้เหมือนในรูปเลย มีมือจับให้นอกใน มีหูช้างให้ มีกุญแจคอม้าล็อกให้ทั้งหมดสามดอก มีมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ บริเวณนี้ก็เลื่อนได้เช่นค่ะ เหมือนตามรูปกระจกเลย เลื่อนได้เช่นกันนะคะ เลื่อนไปแบบนี้ แบบนี้เลย ด้านล่างจะมีชายกันยุงให้นะคะ กันยุงกันแมลงให้นะคะ มีมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้ อุปกรณ์ล็อกเหมือนในรูปเลย มีมือจับให้นอกใน มีหูช้างให้นอกใน มีกุญแจล็อกคอมาให้ทั้งหมดสามดอกนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมได้อีกหนึ่งล็อก ล็อกเสริมไปแบบนี้ ล็อกได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ในกรณีที่ลูกค้าถนัดใช้บานเลื่อนช่องใดช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งเราล็อกทิ้งไว้ก็ได้นะคะ ล็อกไปแน่นๆอย่างนี้เลย โจรไม่เข้าขโมยไม่เข้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด กันโจร กันขโมย ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนสลับไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ